สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตให้ลูกบ้าน เอ บี ได้เบิ่งได้ชมกันจักนิดจักน้อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศของบอสบอยซ้อแอนไปขึ้นรับเชิญอ่าเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นสถาบันใหญ่สถาบันหลักของ วงการหมอลำเออถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยเป็นบ้านหลังใหญ่ของซ่านเล่าบันเทิงศิลป์เป็นบ้านหลังใหญ่ของ หมอลำขวัญใจแฟนเป็นบ้านหลังใหญ่ของหมอลำ เสียงวิหกนะครับนี่คือบ้านหลังใหญ่เป็นมหาลัยหมอลำที่หลายคนให้ฉายาไว้หมอลำขวัญใจมหาชนระเบียบวาทศิลป์เออเป็นสถาบันเพราะว่าหลายคนที่ผ่านเวทีระเบียบวาทศิลป์นี่ออกไปตั้งวงนี่โอ้ประสบความสำเร็จ แทบสิทุกคนเลยใส่ว่าทุกคนเลยก็ได้ถึงแม้สิมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยแต่ว่าก็ทุกคนก็ผ่านพ้นไปได้ดังนั้นทุกคนบ่ลืมที่สิมายืนบนเวทีอันทรงเกียรตินี่นั่นก็คือบอสบอยซ้อแอนบอสบอยก็ควงแขนซ้อแอนภรรยามาขึ้นโชว์นำเอาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะ
วันวิมา เลโตนอายในเด้อแหล่เอ้ย
จ้า สนุกสนานกันต่อกับน้องแอนอรดีก็แล้วกันค่ะ ดอกแค่ใช่ป่ะ
คนใจดำแปลคำว่าแค่ก็เป็นถึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกันอายในวันนี้บอกคืออายในวันนั้นอาการของคนแค่กันบ่เหลือค้างในแววตา แต่ก่อนนั้นนาปันพระยาโทอวยพรเห็นหน้าอายก่อนใครๆเมื่อมีปัญหาแต่ในวันนี้นอนโรงพยาบาลยังบอกแม่ป่าน้องอยู่ตรงหน้าอายยังโทรหาใครอ้าวพอแม่ละวันวาเลนไทน์แต่เป็นวันน้อยใจแห่งปีอายเดินห่างไปทุกทีเหมือนมีคนแทนที่ใจอยากทวงคืนฮักที่ดีที่เคยมีให้จึงเก็บดอกไม้แทนหัวใจส่งมา มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแด่บ่นา ภาษาใจที่ซ่อนในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ คนใจดำและคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจ จงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกปะนอคำวอนซ่อนในดอกแค่หากใจอายบ่พันแปลขอให้แค่กันบ้างหากใจอายบ่พันแปลขอให้แค่กันบ้าง
เฮ้ย
ขอเสียงคนโสดหน่อย ได้ไหมได้ไหลเรื่องมาแล้วเด้อ
โสดแบบไหนนี่ โสดเฉพาะคืนนี้มันบอ มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแต่บ่นาภาษาใจที่ซ่อนในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ที่อายบอกแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ มาคนใจดำแปลคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจ จึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกปะนอคำวอนซ่อนในดอกแค่หากใจอายบ่พันแปลขอให้แค่กันบ้างหากใจอายบ่พันแปล ขอให้แค่กันบ้าง ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อก็เพลงบอยศิริชัยกันแล้วกันค่ะ
เพลงอย่างซี
เพลงเพลงพระเอกทอมนรกรนะคะ
ติดรอบพ่อสอรัก
ที่เราภาษารัก
เพลงไผ่เกาะ
นรกรค่ะ
โอ้ยเขาว่าให้กูดีใจเนี่ยเถอะเว้ย
เพลงคนอาบอยศิริชัยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพระเอกทอมรองมวนก็จะซื้อ
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบนะถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป จะพอสอไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นอายังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเพียงคู่ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบ้าใส่บอกจะรอแต่แล้วคนดีเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนลา อายใจ
และนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอนของบอสบอยซ้อแอนบนเวทีเมื่อคืนระเบียบวาทศิลป์บอสบอยก็ได้กลับมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติเวทีแจ้งเกิดบอสบอยนั่นก็คือเวที ระเบียบวาทศิลป์ซ้อแอนกามาในนามหวานใจของบอสบอยมาในนามลูกไผ่ของระเบียบวาทศิลป์ลูกไผ่ของพ่อเอะพ่อเปีย ก็ถือว่าในวงการเดียวกันนะครับเจซี่ก็มาขึ้นเวทีนำและนี่คือบรรยากาศที่หยิบมาฝากเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยผู้ใดบ่ได้เข้ากลุ่มปิดเมื่อคืนนี่พลาดอย่างคักบอกเลยว่าเสียดายสุดๆแล้วก็แต่ว่าวันที่ยี่สิบหกนี้ก็เป็นงานปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีเด้อวันที่ยี่สิบหกนี่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเอ้ยแอดมินก็สิไปเก็บบรรยากาศ แบบนี้ล่ะมาฝากพี่น้องบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยเจอกันวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านโนนสะแบงจังหวัดมหาสารคาม